ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
มาตรา สามสี่เก้า เมื่อคู่กรณีที่เกี่ยวข้องได้ทำสัญญาเปลี่ยนสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้ไซร้ ท่านว่าหนี้นั้นเป็นอันระงับสิ้นไปด้วยแปลงหนี้ใหม่ ถ้าทำหนี้มีเงื่อนไขให้กลายเป็นหนี้ปราศจากเงื่อนไขก็ดี เพิ่มเติมเงื่อนไขเข้าในหนี้อันปราศจากเงื่อนไขก็ดี เปลี่ยนเงื่อนไขก็ดี ท่านถือว่าเป็นอันเปลี่ยนสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้นั้น ถ้าแปลงหนี้ใหม่ด้วยเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้ ท่านให้บังคับด้วยบทบัญญัติทั้งหลายแห่งประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วยโอนสิทธิเรียกร้อง แปลงหนี้ใหม่เป็นสัญญาระหว่างคู่กรณีที่เกี่ยวข้องซึ่งได้ตกลงกันเพื่อเปลี่ยนสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้ อันเป็นผลให้หนี้เดิมเป็นอันระงับสิ้นไป และเกิดหนี้ใหม่ขึ้นมาผูกพันกันต่อไป สาระสำคัญของการแปลงหนี้ใหม่ต้องประกอบด้วยเงื่อนไขดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ต้องมีหนี้เก่าอยู่แล้ว และมีสัญญาที่ทำขึ้นใหม่เพื่อระงับหนี้เก่า โดยก่อให้เกิดหนี้ขึ้นใหม่ สอง ต้องมีการทำสัญญาเปลี่ยนสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้ สาม คู่กรณีที่เกี่ยวข้องต้องมีเจตนาระงับหนี้เก่า เพื่อที่จะมาผูกพันกันตามหนี้ใหม่ ข้อหนึ่ง ที่ว่าต้องมีหนี้เก่าอยู่แล้วถึงจะเกิดมีการเปลี่ยนแปลงกันใหม่นั้น หมายความว่าเงื่อนไขอันสำคัญของการแปลงหนี้ใหม่ประการแรกก็คือ จะต้องมีหนี้เก่าอยู่แล้ว และมีผลสมบูรณ์ผูกพันคู่กรณีที่เกี่ยวข้องอยู่ ฉะนั้นถ้าหนี้เก่ามิได้เกิดมีขึ้นผูกพันคู่กรณีแล้ว เช่นในกรณีที่การที่ได้ทำไปเพื่อก่อหนี้ได้ตกเป็นโมฆะ เพราะมีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมาย หรือกรณีเป็นการพ้นวิสัย หรือกรณีเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน หรือกรณีหนี้เก่าตกเป็นโมฆะ เพราะมิได้ทำให้ถูกต้องตามแบบที่กฎหมายกำหนดไว้ นิติกรรมที่เป็นโมฆะเหล่านี้ย่อมไม่ผูกพันคู่กรณีที่เกี่ยวข้อง หนี้เก่าจึงหามีอยู่ไม่ คู่กรณีจึงไม่อาจทำสัญญาแปลงหนี้ใหม่ตามมาตรา สามสี่เก้า นี้ได้ เพราะว่าไม่มีหนี้เก่าอะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลงเป็นหนี้ใหม่ขึ้นได้ แต่สำหรับกรณีของโมฆียกรรม ถ้าปรากฏว่าหนี้เก่าเกิดจากนิติกรรมที่เป็นโมฆียกรรม ซึ่งถือว่ามีผลสมบูรณ์ผูกพันคู่กรณีที่เกี่ยวข้องอยู่จนกว่าจะได้มีการบอกล้าง ถ้าตราบใดยังมิได้มีการบอกล้าง ก็ถือว่ามีผลสมบูรณ์อยู่และอยู่ในเงื่อนไขที่อาจจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหนี้ใหม่ได้ ทั้งนี้เหตุผลรับรองก็โดยนัยของมาตรา หนึ่งสี่สอง อนุ สาม ซึ่งถ้าได้มีการแปลงหนี้ใหม่แล้วก็ให้ถือว่าเป็นการให้สัตยาบันหนี้เก่าที่เป็นโมฆียะนั้นไปในตัว ข้อ สอง ต้องมีการทำสัญญาเปลี่ยนสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้ ซึ่งได้แก่ การเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ หรือเปลี่ยนวัตถุแห่งหนี้ หรือทำหนี้มีเงื่อนไขให้กลายเป็นหนี้ปราศจากเงื่อนไข หรือเพิ่มเติมเงื่อนไขเข้าไปในหนี้อันปราศจากเงื่อนไข หรือการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข เหล่านี้ถือเป็นการเปลี่ยนสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้ ข้อสังเกต กรณีของเรื่องเงื่อนไขที่ถือว่าเป็นสิ่งสาระเป็นสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญตามมาตรา สามสี่เก้า วรรคสองนี้ กฎหมายมิได้กำหนดเอาไว้ว่าต้องเป็นเงื่อนไขอย่างใด ดังนั้นจึงอาจเป็นกรณีของเงื่อนไขบังคับก่อน หรือเงื่อนไขบังคับหลังก็ได้ แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความรวมถึงกรณีของเงื่อนเวลาด้วย ข้อ สาม คู่กรณีที่เกี่ยวข้องต้องมีเจตนาระงับหนี้เก่าเพื่อที่จะมาผูกพันกันตามหนี้ใหม่ หมายความว่ากรณีของการแปลงหนี้ใหม่นั้น ข้อสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ คู่กรณีที่เกี่ยวข้องจะต้องมีเจตนาในการที่จะระงับหนี้เก่าด้วย โดยมีความประสงค์เพื่อที่จะมาผูกพันกันตามหนี้ใหม่ที่ได้ก่อให้เกิดขึ้น ซึ่งหนี้ใหม่ที่ได้ก่อให้เกิดขึ้นนั้นจะต้องมีผลสมบูรณ์ด้วย ในเรื่องของการแปลงหนี้ใหม่ จึงจำเป็นต้องพิจารณาถึงเจตนาของคู่กรณี โดยพิจารณาตามพฤติการเป็นเรื่องๆประกอบกันไป ดังนั้นถ้าเป็นเพียงกรณีของการรับสภาพหนี้ตามมูลหนี้เดิม โดยมิได้มีเจตนาระงับหนี้เก่า หรือกรณีของการรับเอาความผูกพันอันใหม่เพื่อการค้ำจุนสนับสนุนหนี้เก่า จึงไม่ใช่เรื่องการแปลงหนี้ใหม่ตามมาตรา สามสี่เก้า นี้ ข้อสังเกต ท้ายมาตรา สามสี่เก้า การที่คู่กรณีที่เกี่ยวข้องตกลงกันเปลี่ยนแปลงบรรดาอุปกรณ์ทั้งหลายแห่งหนี้ ไม่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้ จึงไม่ใช่การแปลงหนี้ใหม่ตามมาตรา สามสี่เก้า นี้ ตัวอย่างเช่น หนี้เดิมไม่มีการคิดดอกเบี้ย ต่อมาตกลงเปลี่ยนแปลงเป็นคิดดอกเบี้ย หรือหนี้เดิมมีดอกเบี้ย ต่อมาตกลงกันใหม่เป็นไม่คิดดอกเบี้ย หรือเพิ่มหรือลดอัตราดอกเบี้ยลง ไม่ถือเป็นการแปลงหนี้ใหม่ หรือกรณีหนี้เดิมไม่มีจำนำจำนอง หรือผู้ค้ำประกัน ต่อมาได้มีการเพิ่มหลักประกันให้แก่เจ้าหนี้ โดยนำทรัพย์มาจำนำหรือจำนองไว้กับเจ้าหนี้ หรือหาผู้ค้ำประกันมาค้ำประกันให้ หรือกรณีหนี้เดิมมีหลักประกันอยู่แล้ว เช่น มีจำนำ จำนอง หรือผู้ค้ำประกัน ต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงโดยเพิ่มหรือลดหลักประกันเหล่านั้น ก็ไม่ถือว่าเป็นการแปลงหนี้ใหม่ รวมทั้งกรณีของการเปลี่ยนแปลงสถานที่ในการชำระหนี้ หรือกำหนดเวลาในการชำระหนี้ ก็ไม่ถือว่าเป็นการแปลงหนี้ใหม่เช่นกัน เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ถือว่าเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้